ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่หนึ่ง สองสองหก ครับเลขล่างก็ออก หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาการลุดได้พี่น้องเด้อเขาตะเลขวิ่งนะครับ นะครับ วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ครับหนึ่งกับมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ แต่ว่าเลขปูมานำกันนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆนะหนึ่งสองสาม ปูมาจากเจ็ดแปดเก้า นะครับ เอาเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็มาแล้วก็เตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ โอ้ พอยอเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์นะครับ
อสก็มียางลบเขียนผิด
ครับส่วนจับคู่
อสจะมียางลบ
ศูนย์แปด หนึ่งแปด
ยางลบที่มัน
สองแปดนะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า
โอ้ยเนาะ
สองเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะครับ ครับปูเน้นที่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับติดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ครับติดศูนย์นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับ เอาคอยเข่าคอยให้ปังเด้องวันนี้พี่น้องเนาะจับคู่ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องนะปูนส่งมาให้ ครับลาวพัฒนาห้าพยหกแปด ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ครับศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองแปดสองเก้าศูนย์สองนะพี่น้องเนาะ ครับปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม